ต้องถามความรู้สึกก่อนตอนกรรมการชูมือให้
ก็ ดีใจมากครับอาชีพเกือบสองแสนครับ
โอ้โหเบ็ดเสร็จเท่าไหร่จำได้
ครับ ประมาณแสนเจ็ดครับ แสนเจ็ดเลยครับ ครับ
รู้ตัวไหมว่าว่าว่าสามยกนี่เราเป็นรองเขาพอสมควรเลยนะ
รู้อยู่ครับ เพราะว่าไปรับหมัดเขา
อืม
ช่วงต้นยก
แล้วยกสี่คิดยังไงถึงมาเดินจับในตีเดินเตียดเดินชน
ก็เขาให้เดินก็เดินไป
คือลูกเกม
ตามสั่ง
ลูกเกมมันเป็นรองแล้วก็ต้องเดินแล้ว
ใช่ครับ
แล้วกู
คิดคิดไหมว่ามันมันจะกลับมาได้เรา
ก็มีคิดอยู่ครับ แต่ก็ ยังอันนี้ครับกังวลอยู่ยกห้า ครับ
อาชีพรวมไปเสร็จแล้วได้เท่าไหร่น้อง
ประมาณแสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ดนะ
เคยได้เยอะมากกว่านี้ไหม
ยังครับเนี่ยครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย ผู้ชกเราก็บอกว่าเขาเองก็ไม่น่าเป็นฝ่ายแพ้เขาไม่ได้หนีเยอะออกตีนตลอดนู่นนี่นั่น
ครับ
เรามีความรู้สึกไง
ก็
ถ้าเกิดแน่นอนเขาแพ้แล้ววันนี้เขาคาใจ